การสะสมบุญบารมี สะสมอริยทรัพย์ มีหลายอย่างนับแต่เล็กๆขึ้นไป สูงขึ้นไป เล็กๆก็คืออะไร การให้ทานแก่ผู้ด้อยโอกาส แก่คนยากไร้ การตักบาตรใส่บาตรของเรานี่แหละ จะทำทุกวันก็ได้ บางคนก็อาทิตย์ละครั้ง เดือนละครั้ง การสวดมนต์ นี่ก็เป็นการสะสมบุญบารมี สะสมอริยทรัพย์เล็กๆน้อยๆ เก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน ใส่พกใส่ห่อเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นเสบียงไปสู่โลกหน้า แต่การสะสมบุญบารมีสะสมอริยทรัพย์ที่เหนือกว่าสิ่งอื่นใด เหนือกว่าการสร้างวิหารบานศาลาสูงเสียดฟ้าสูงทะลุสวรรค์ขึ้นไปอีก ก็คือการฝึกสมาธิฝึกสติภาวนา จากการดูลมหายใจหรือว่าภาวนาพุทโธอะไรก็แล้วแต่หลับตาก็ได้ลืมตาก็ได้อย่างที่บอกมานะก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะทีนี้ส่วนมาก คนส่วนมากเลยบนโลกใบนี้ในโลกใบนี้นี่ส่วนมากจะสะสมบุญ โดยการให้ทาน โดยการทำบุญตักบาตรสวดมนต์พอสะสมบุญบารมีสะสมอริยทรัพย์นี่เล็กๆน้อยๆนี่มันก็ไม่ฝังเข้ากระดูกดำสินะมันก็ไม่ติดตัวนั่นสินะแน่นนะมันก็ไม่ติดแน่น เหมือนฝังชิปไม่ติดแน่นฝังเข้ากระดูกดำมันก็ย่อมจะเผลอตัวได้ไปนั่งฟังเทศน์ฟังธรรมใส่ชุดขาวสลอนเต็มอยู่นั่นก็ง่วงนอนหาวนอนกลับบ้านมาก็บางคนก็ปฏิบัติต่อก็ดีบางคนส่วนมากแล้วก็ชะล่าใจว่าฉันได้ทำบุญแล้วนะใส่บาตรแล้ววันนี้โอ้ชะล่าใจเผลอตัวประมาทก็ผิดศีลไปประมาทอะไรก็ได้ฉันสะสมบุญไว้แล้วนี่ไม่ได้รู้เรื่องสะสมบุญมันต้องแนบแน่นในจิตในใจเหมือนฝังเข้ากระดูกดำเหมือนฝังชิปนี่เหมือนการปฏิบัติสมาธิภาวนาฝึกสติเนี่ยฝึกสติฝึกสมาธิอันนี้จะได้แน่นอนเมื่อจิตรวมลงแล้วจิตรวมลงแล้วจะรู้สึกเองว่ามันคืออะไรกุศลมาก ส่วนมากจิตรวมลงแล้วขั้นต้นเนี่ย ส่วนมากจะอยู่ขั้นต้นนี่แหละ ปุถุชนธรรมดาของเรา แล้วก็ส่วนมาก เลยทีเดียวนี่ก็คือพวกที่สะสมบุญเล็กๆน้อยๆที่บอกไปนะ จะมาแต่งงานกัน จะมาอยู่ด้วยกัน ฉันผัวเมียกันนี่แหละ ก็เกิดปัญหา คนที่จิตรวมลงขั้นต้นเนี่ย ก็เกิดมีปัญหา แม้แต่ สามีก็ได้ ภรรยาก็ได้ จิตรวมลงขั้นต้นเนี่ยก็ยังเกิดปัญหาเพราะว่า ยังละโลภโกรธหลงไม่ได้ ละไม่ได้ ถ้าละได้มันต้องเข้า ละเอียด ขั้นที่1ที่2ที่3ละเอียดขึ้นขึ้นขึ้นไป นะ อยู่จนอยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนนู่นแหละ ถ้าเป็นสามีภรรยากันเนี่ยนะ อยู่เป็นเพื่อนกันไม่มีทะเลาะเบาะแว้ง แต่ส่วนมากที่ทะเลาะเบาะแว้งได้ก็คือทำบุญเล็กๆน้อยๆแล้วก็จิตรวมขั้นต้น ขั้นปิติสุขเรานี่แหละนะ จะทะเลาะเบาะแว้งกัน เกิดปัญหาหย่าร้าง ได้ลูกออกมาก็ มีปมด้อย เป็นปัญหาสังคม นะ ต้องคิดให้ดี พร้อมแล้ว ถึง ตัดสินใจมีคู่กันได้ ถ้ายังไม่พร้อมเนี่ย อย่าเลย อย่าเพิ่งมาอยู่ด้วยกัน เดี๋ยวจะเกิดปัญหา <laughs> ได้ลูกได้เต้าออกมานี่ก็ ยุ่งเลย เด็ก มีปมด้อย นะ น่าสงสาร เราต้อง ดูใจเราจริงๆนะ สมมติว่า ปฏิบัติได้ทั้งสองคนในจิตรวมลงเนี่ย ก็อยู่ด้วยกันระวังเผลอนะ เพราะว่าเรายังละโลภโกรธหลงไม่ได้ มันเผลอได้พวกนี้ ทะเลาะกันได้ง่ายๆนะ จิตพลิกทะเลาะกันเลย ไม่ว่าจะ คนหนึ่งได้คนหนึ่งไม่ได้ นะ ไม่ว่าคนหนึ่งได้คนหนึ่งไม่ได้ หรือ ไม่ได้เลยแบบสะสมบุญเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะ สิ่งที่ดีที่สุดนะถ้าอยู่ด้วยกันเนี่ย ให้นิ่ง คนหนึ่งเป็นน้ำ คนหนึ่งเป็นไฟ อย่างท่านว่านั่นแหละ คนหนึ่งเป็นไฟ คนหนึ่งเป็นน้ำ และหรือเป็นน้ำด้วยกันยิ่งดี ถ้าเป็นไฟเนี่ยมาเจอกันก็ เกิดปัญหาได้ นะนี่ก็เกิดจาก กิเลสของมนุษย์ทั้งสิ้นมีรักโลภโกรธหลง รักเห็นไหมรัก มีปัญหามากเกิดความรัก ถ้ารักมากห่วงหาอะไรเขามาก เขาก็เกิดความรำคาญ รักน้อยๆแต่ขอให้นานๆ รักพอประมาณนี่อยู่ด้วยกันจะ ดีมากนะเอาวันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อน สาธุ